หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ปีศาจแดงของพวกเราทำได้ดีขึ้นในระยะหลังจนขึ้นไปอยู่หัวตารางได้แล้วผลว่าผีแดงอย่าลืมเชียร์ทีมด้วยหัวใจมุ่งมั่นกันต่อไปครับเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายไปด้วยกันติดตามข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นแอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ ราชีการันตีประตูให้ผีแดงในเกมเยือน มาคัส แรชฟอร์ดดาวยิงปีศาจแดงที่เพิ่งจะทำ1แอสซิสต์ในเกมที่ยูไนเต็ดบุกไปเฉือนเบิร์นลี่ย์ 1-0 ถือเป็นประตูสำคัญที่ทำให้สโมสรก้าวขึ้นมาอยู่เป็นอันดับ1ของตารางได้เกมดังกล่าวเป็นนัดตกค้างที่เลื่อนมาตั้งแต่นัดแรกของซีซั่นถูกวางโปรแกรมให้แข่งช่วงที่มีสล็อตว่างกลางสัปดาห์แรชฟอร์ดประจำการทางฝั่งขวาประสานงานกับอารอนวิสซาก้าโดยมีปอล ป็อกบาและบูโน่ แฟร์นันเดสคอยสนับสนุนแม้เกมจะเข้มข้นและรัดกุมไม่มีทีมใดอยากเพลี่ยงพล้ำก่อนในช่วงกลางครึ่งหลังแรชฟอร์ดจ่ายบอลให้ป็อกบาซัดบอลฉลับเข้าไปขึ้นนำ 1-0 สถิตินั้นบ่งบอกว่าแรชฟอร์ดจะมีส่วนร่วมกับประตูอย่างน้อย1ลูกเสมอในเกมเยือนทุกถ้วยในประเทศอังกฤษที่ปีศาจแดงลงเตะตั้งแต่เกมนิวคาสเซิลเอเวอร์ตัน2นัดเซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้ต่อเนื่องมาในเกมล่าสุดเจอกับเบิร์นลีย์แรชชี่อาจจะโดนบ่นเรื่องการตัดสินใจอยู่ในจังหวะสุดท้ายบ้างแต่เรื่องอื่นนั้นเขายังเป็นนักเตะตัวความหวังของแมนยูไนเต็ดและพยายามจะพัฒนาต่อไปภายใต้การทำทีมของโอเลกุน่าโซชาบทสัมภาษณ์โซชาหลังพาผีทะยานขึ้นจ่าฝูงโอเลกุน่าโซชากุนซือปีศาจแดงออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมที่พาทีมชนะเบิร์นลี่โดยพูดถึงภาพรวมของสโมสร จังหวะการทำประตูของแม็กควายจังหวะนั้นผมมองว่าแฮร์รี่ไม่ได้ทำฟาวล์แต่อย่างใดคุณจะไม่สามารถทำประตูจากลูกโหม่งได้เลยหากคุณไม่กระโดดโถมเข้าหาลูกบอลแบบนั้น ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของปอล ป็อกบาผมพูดเสมอว่าปอลเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเป็นคนสำคัญของเราเขามี character ที่ดีในห้องแต่งตัวเขาเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมและที่สำคัญที่สุดเขาเป็นแชมป์โลกช่วงที่ผ่านมาเขาได้รับบาดเจ็บและติดโควิด -19 เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาต้องการเวลาฟิตร่างกายแต่ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่ทำผลงานได้ดีที่สุดและดีขึ้นเรื่อยๆประตูของเขามันยอดเยี่ยมมากๆมันบ่งบอกถึงฟอร์มการเล่นสไตล์และความมั่นใจของนักเตะความจริงเราน่าจะได้ประตูมากกว่านี้แต่เราเข้าใจว่ามันเป็นเกมที่ไม่ง่ายเลย การอดทนทำงานอย่างหนักเพื่อประตูชัย นักเตะของเรามีความอดทนและใจเย็นนั่นเป็นกุญแจสำคัญของชัยชนะในเกมนี้ครึ่งชั่วโมงแรกเราทำได้ไม่ดีนักจากนั้น VAR ก็สร้างความตื่นตัวให้กับทีมผู้เล่นของเราบางคนไม่พอใจกับคำตัดสินในจังหวะแฮร์รี่แม็กควายผมเข้าใจพวกเขานะแต่ผมก็บอกให้พวกเขาสงบลงในช่วงพักครึ่งและบอกไปว่าพวกนายต้องโฟกัสที่ตัวเองในครึ่งหลัง การบุกเยือนลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้ ตอนนี้ตำแหน่งที่เราอยู่มันยอดเยี่ยมมาก เราต้องบุกไปเล่นกับทีมที่มีช่วงเวลาที่ดี 3 ฤดูกาล เรารู้มันยากแต่เราก็พร้อมแล้ว และมีความกระหายก็ถือเป็นเรื่องดี เพราะว่านักเตะต้องการพัฒนาขึ้น เรามีความมั่นใจมากในการลงเล่นเป็นทีมเยือน เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะทำได้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการเจอกับทีมแชมป์เก่าอย่างพวกเขา ซึ่งมันเป็นบททดสอบสำคัญของเรา โอเล่เฉียบขาดเลือกผู้เล่นสูงใหญ่รับมือกับบอลโยนของเบอร์ลี่โอเลกุนนาร์โซชาพาทีมคว้าชัยชนะ 9 จาก 11 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก มีหลุดเสมอซิตี้กับเลสเตอร์ไป 2 เกม กระแสของสื่อต่างประเทศเริ่มออกมาชื่นชมการแก้ปัญหาของนายใหญ่ชาวนอร์เวย์และพัฒนาการต่างๆ ภายใต้การทำทีมของเขามากขึ้น หลังเกมดวลเบอร์ลี่นั้นเดลี่เมลเขียนบทวิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจเกี่ยวกับการจัดตัวจริง ลงบู๊กับทีมของชอนไดโดยเลือกไปที่ผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่เพื่อป้องกันลูกกลางอากาศที่บอมเข้าใส่ของเจ้าถิ่น โอเล่เลือกเอดิสันคาวานี่ที่มีความแข็งแกร่งสูงใหญ่ลงชนกับเซนเตอร์ตัวบิ๊กอย่างเจมส์ทาคอฟสกี้และเบนมี ซึ่งกองหน้าชาวอุรุกวัยก็ทำได้ดี เก็บบอลแล้วถอยมาไล่ตรงกลางรวมทั้งมีจังหวะซัดในกรอบเขตโทษ เรื่องต่อมาที่ถูกพูดถึงคือการใช้ปอล ป็อกบาที่สูง 191 เซนติเมตรกับเนมันยามาติชที่สูง 194 เซนติเมตรลงแทนเฟร็ดและสกอตต์แม็กโทมิเน โดยคู่หูมิดฟิลด์นั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้ ทั้งการรับมือกับลูกกลางอากาศคอยช่วยกองหลัง อีกทั้งยังขึ้นเกมจากแดนกลางท้ายที่สุดปอล ป็อกบาก็คว้ารางวัล Man of the Match เกมนี้ไปครอง และที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดคือการได้เอริกบายี่กลับมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์และทำให้เกมรับของปีศาจแดงสามารถป้องกันการเข้าทำของเบอร์ลี่ได้ดี และเก็บคลีนชีทไม่เสียประตูในเกมเยือนพรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ โอเล่พัฒนาขึ้น นักเตะพัฒนาขึ้น แฟนบอลก็มีความสุขขึ้นครับ ลุ้นกันยาวๆจนถึงท้ายฤดูกาล พี่นิ่งย้ำ ผีพร้อมสู้เต็มที่เพื่อแชมเปี้ยน เนมันยามาติชมิดฟิลด์สายประสบการณ์ของแมนยูไนเต็ดมั่นใจว่าทีมของตน พร้อมเต็มที่สำหรับการต่อกรกับทีมหัวตารางอื่นๆ เพื่อลุ้นแชมป์หลังจากห่างหายความสำเร็จมาหลายปี โดยการบุกเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลในสัปดาห์นี้คือภารกิจต่อไป แมนยูไนเต็ดทำแต้มนำหงแดงไป 3 แต้มกับโปรแกรมที่แข่งเท่ากันแล้วที่ 17 นัด หลังจากก่อนหน้านั้นต้องทำคะแนนไล่ตามหลังอยู่ตลอดพอออกสตาร์ทฤดูกาลได้ไม่ดี มาติชเผยว่าเกมแบบนี้เมื่อเราชนะได้มันแสดงให้เห็นแล้วว่าเราพร้อมแข่งขันเพื่อแย่งแชมป์เราอยากยิงประตูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เราก็พัฒนาเติบโตขึ้นมากด้วย การเจอเบอร์ลี่เป็นสิ่งที่ยากเสมอ และเราก็ทำได้ไม่เสียประตูจากลูกตั้งเตะ เราเตรียมตัวกับเรื่องนั้นมาอย่างดี และมันเหมาะสมแล้วที่เราได้3แต้ม คุณภาพในสโมสรเป็นสิ่งที่เราต้องดึงออกมาใช้ เราต้องอดทนไม่ตื่นตูม เพราะบางทีจังหวะเดียวก็ตัดสินเกมได้เลย นั่นคือสิ่งที่เราโชว์ให้เห็นในเกมเจอกับเบอร์ลี่ ภายในทีมมีสปิริตที่ยอดเยี่ยมมีฟอร์มการเล่นที่ดี ซึ่งผมมีความสุขกับเรื่องนั้น และเรามารอดูกันว่าเกมวันอาทิตย์ดวลลิเวอร์พูลเราจะไปที่นั่นเพื่อต่อสู้กับพวกเขา ผมคิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะพุ่งเข้าใส่มัน โฟซูเมนซ่าย้ายร่วมทัพเลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการ สโมสรเลเวอร์คูเซ่นประกาศคว้าตัวทิโมธีโฟซูเมนซ่ากองหลังจากแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วด้วยสัญญา 3 ปี ค่าตัวอยู่ที่ 1.8 ล้านยูโร โฟซูเมนซ่าลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปเพียง 30 นัดเท่านั้น นับตั้งแต่ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมยูไนเต็ดในปี 2014 ได้ประเดิมสนามในเกมใหญ่ที่ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลปี 2016 ยุคหลุยส์ฟานเกา รายงานระบุว่าการที่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ และไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามทำให้เจ้าตัวเสียใจ และไม่มีทางเลือกมากนัก เพราะต้องการหาโอกาสลงเล่นเพื่อโชว์ฝีเท้า ในท้ายที่สุดก็ตอบตกลงย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับทีมห้างขายยา แบ็คของแมนยูไนเต็ดตอนนี้ที่เหลืออยู่คืออารอนวิสซากา เบรนดอนวิลเลียม ลุคชอ อเล็กเตเลส รวมถึงอักเซล ตวนเซเบ้และเทเลนเมนจี้ที่สามารถเล่นได้เช่นกัน เป็นขุมกำลังสู้ศึกระยะยาวของสโมสร อามัดเปิดตัวในทัพผีแดงอย่างเป็นทางการ อามัดเดียโลตาเล่เปิดตัวในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการโดยสวมเสื้อหมายเลข 19 ลงเล่นให้กับปีศาจแดงโอลิกุน่าโซชาให้สัมภาษณ์แล้วว่าตัวนักเตะจะต้องปรับตัวในทีมชุดU23 ก่อน เพื่อทำความคุ้นเคยกับระบบการเล่นของทีม หากทำได้ดีและสตาฟโค้ชมองว่าพร้อมแล้ว ก็จะได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ต่อไป เกร็ดน่ารู้ของอามัดบางส่วนที่หามาฝากกันครับ เกิดที่เมืองอาบิจานประเทศไอวอรี่โคสต์ ซึ่งทำให้เขาจะรับการดูแลอย่างดีจากเอริกบายี่รุ่นพี่ในทัพปีศาจแดง ปัจจุบันอายุ 18 ปี ซึ่งอามัดนั้นได้ย้ายตามครอบครัวมาอยู่ที่อิตาลีตั้งแต่ยังเด็ก ปาปูโกเมสกัปตันทีมอตาลันตาเคยสัมภาษณ์ว่าอามัดนั้นมีฝีเท้าเก่งเหมือนเลโอเนลเมสซี่เลยทีเดียว ปีกตัวจี๊ดนั้นมีสไตล์การเล่นที่ไปกับบอลได้รวดเร็ว เล่นทั้งปีกซ้ายและปีกขวา เป็นเจ้าของสถิติตั้งแต่อายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีด้วยวัย 17 ปีกับ 109 วันผวาปรับราคาผีหงส์หรือซิตี้เต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก เป็นประจำสำหรับการสู้ศึกที่เข้มข้นในพรีเมียร์ลีกครับ เมื่ออันดับบนตารางมีการเปลี่ยนแปลงและความสนุกสูสีของการลุ้นแชมป์เกิดขึ้น บริษัทต่างประเทศก็จะเปิดราคาให้นักลงทุนได้ร่วมสนุกกัน เพื่อความมันในการลุ้นฟุตบอล ล่าสุดมีการปรับอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกใหม่จากเบทแฟร์เต็ง 6 คือเอเวอร์ตันลงทุน 1 จ่าย 55 เต็ง 5 มี 2 ทีมคือเชลซีกับเลสเตอร์ซิตี้ลงทุน 1 จ่าย 45 เต็ง 4 สเปอร์ลงทุน 1 จ่าย 17 เต็ง 3 แมนยูไนเต็ดลงทุน 1 จ่าย 5 เต็ง 2 ลิเวอร์พูลลงทุน 1 จ่าย 3 และเต็ง 1 แมนซิตี้ลงทุน 8 จ่าย 11 หากมองอัตราต่อรองนั้นบริษัทต่างประเทศคงมองแล้วว่าเมื่อถึงสถานการณ์ปัจจุบัน แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้คงไม่หนีจาก 3 ทีมจากสายตาพวกเขา คือซิตี้ ลิเวอร์พูลและยูไนเต็ด ลุ้นเชียร์ปีศาจแดงแบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไปครับ แต่คุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน บอกแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย